อยู่นี่เลยร้านเลิศทิพย์นะของเชฟกิ๊กราดหน้าจานละ 8,900 บาทนี่โอ้โหนี่ secret ของจริงผสมแป้งมาในซอสเลย
ใช่ ถูกต้องดังนั้นความไวต้องไวมากต้องผัดตลอดเวลา
ซอสพริกแบบพิเศษด้วย OEM ด้วยนะ อร่อยมากอันนี้อร่อยมากเลย อันนี้อร่อยมากนี่ก็อร่อยมาก
อันไหนไม่อร่อย
ยังหาไม่เจอ สวัสดีครับกลับพบกับ COOKKIMAO มอไซค์ยังไม่มานะ นี่มาแล้ววันนี้ก็มาเมานอกบ้านหน่อยนะครับวันนี้คือแบบดีใจมากว่าและแล้วเราก็จองได้นะครับอ้าวจริงๆวันนี้อยู่นี่เลยร้านเลิศทิพย์นะของเชฟกิ๊กเชฟกิ๊กนี่ คือถ้าเกิดคนในวงการอาหารก็จะรู้จักกันดีนะครับระดับแชมป์ของ Top Chef นะเป็นเชฟที่โด่งดังอยู่นะครับก็ทำเป็นสไตล์แบบเชฟจีนดังๆนะซึ่งก็จริงๆรู้จักกันมานานแล้วแล้วก็แอบมากินร้านแกบ่อยแต่ว่าถ้าเกิดสมมติถ้าคุณอยากกินเมนูพิเศษคุณต้องจองนะคือต้องจองตัวเขาให้เขามาทำให้นะซึ่งก็ผมจองก็เป็นเดือนนะกว่าจะได้นะครับก็วันนี้ก็จะมากินราดหน้าที่แบบราดหน้าจานละ 8,900 บาทนี่คือจริงๆอ่ะมีราดหน้ามีข้าวอบนะที่แบบต้องจองอ่ะนะแล้วก็เมนูอื่นก็คือ walk in เข้ามากินได้เลยแต่ว่าเชฟไม่ได้เป็นคนทำให้นะคือต้องจองเท่านั้นวันนี้ก็โหร้านเขาคนเยอะมากเลยดูดิ คือแน่นๆถ้าไม่ได้จองก็คือไม่ได้กินนะวันนี้ก็ลุยเลยเดี๋ยวไปหาเชฟหน่อยแต่เชฟกำลังวุ่นวายมากหน้าคือแบบโอ้คือเขายุ่งอะนะ เราไม่อยากรบกวนเยอะเดี๋ยวเราไปดูเรื่อง insert อาหารกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวเชฟว่างก็เดี๋ยวค่อยไปแอบขโมยสูตรเชฟกันไป ทีเด็ดเขานะอส่วนดูดิ โอ้โหเห็นวิทำเมื่อกี้ไหมมาทำให้ถึงโต๊ะเลยนะไข่ยังเป็นเลือดดูดิ น่ากินมาก แล้วซอสพริกเขาไม่เหมือนที่อื่นนะดูดิซอสพริกอะไรไม่รู้เนี่ย สีมันแปลกๆนะดูดิใช่ปะ เดี๋ยวลองชิมเปล่าๆนะซอสพริกเป็นไง เฮ้ย เหมือนใส่ซอสต๊อดผสมไปด้วยอ่ะ
รอ
<laughs> กูเห็นสปอนเซอร์อันนี้ผสมซอสต๊อดหรือเปล่าครับ
อะไรครับ
ซอสพริกนี่ผสมซอสต๊อดหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ใส่
อ๋อเป็นแบบอีกเป็นอันนี้
ไม่ได้ ไม่ได้สปอนเซอร์
เราไม่ใช่ใช่ไหม
อยากได้ไหมครับเดี๋ยวขอให้
เฮ้ยไม่เอา <laughs> อันนี้คือตีเองหรือว่าไงครับ
ขอสปอนเซอร์ เอาไม่เป็นสูตรของที่ร้าน
เดี๋ยวซื้อมา อ๋อครับ
แล้วก็โอเอ็มก็มาดินี่ออกเข้มๆหวานๆนะ
OEM อ๋อดูซอสพริกแบบพิเศษด้วย OEM ด้วยนะ ไปครับ ร้อนมากอร่อยมาก
ร้อนมากเลยอร่อยมาก
ร้อนมากอร่อยมาก
ร้อน
ลิ้นน้ำพังแบบว่าคือมันไม่ใหญ่ๆเหมือนที่อื่นนะดูดิ มันจะเป็นแบบพอดีพอดีอ่ะต้องขโมยสูตรเชฟไปที่ร้านว่ะเฮ้ยนี่ถึงกับเบิ้ลเลยเนี่ยถึงกับเบิ้ลเลยเนี่ย หิวไหมแล้วกล้องหิวไหม
หิว
<laughs> นะแต่ว่าอันนี้ตอนแรกว่าจะกินทีเดียวเลยนะแต่ว่าเชฟแกยุ่งมากร้านแกยุ่งมากนะขอทยอยชิมแล้วกัน น่ากินมากเลย อร่อยมากๆนี่ครับเชฟ
ลองเอาสูตรลองกับซีฟู้ดก็ได้นะ
เพื่อตัดเลี่ยนนะครับ เดี๋ยวรอเชฟทำร้านหน้าเสร็จเชฟจะมานั่งคุยด้วยนะ มาเมื่อกี้ข้าวอบเห็นไหมเห็นข้าวอบที่เชฟคนนี่เนอะใช่ไหมนี่มาลองชิมข้าวอบดูนะ หอม รสชาติอ่อนๆรสชาติจะมาความเค็มมาจากตัวของเบคอนแล้วก็หวานมาจากกุนเชียงนะ แต่ตัวข้าวเนี่ยซอสมันอาจจะ ออกไปทางหอมๆไม่กลิ่นไม่ไหม้หน่อย
กินไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
หอม
ไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
กลิ่นหอมๆแล้วกันอะหอมกระทะแล้วกันอะกลิ่นแบบวอล์กกลิ่นวอล์กกลิ่นหอมกระทะหน่อย
อันนี้ต้องลองอันนี้คือหมูมะนาวครับ
อันนี้นะตอนแรกสั่งมาแล้ว2จานใหญ่ ที่บ้านกินหมดเลย <laughs> signature จริง หมูมะนาวนี่จริงๆกับผมแอบไปกินของเชฟตั้งแต่สมัยเชฟไปออกงานที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้ว
กินนานมาก
ตอนนั้นเราเจอกันนะเชฟจำผมได้ไหมร้านหมูทอดปลาร้า ร้านหมูทอดปลาร้าที่คิวยาวๆที่เชฟมาแซวผมอะว่า
ได้จำไม่ได้
ร้านหมูทอดปลาร้าที่ต่อคิวยาวๆร้านผมอะที่แม่เชฟกับเชฟมาแซวผมอะตอนไปเก็บเงินนะ
อ๋อเหรอ
ใช่เจอเชฟตั้งแต่สมัยนั้นน่ะแต่เชฟจำไม่ได้หรอกตอนนั้นผมผอมกว่า
อ๋อ
<laughs> แต่หมูมะนาวนี่คือแอบชิมมานานแล้วแล้วแอบมากินแบบแอบมากินส่วนตัวมา แบบหลายทีแล้วนะอร่อยมากคือเขาใช้คอหมูเนี่ยไปทอด แล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดมา ที่นี่นะจริงๆอ่ะเมื่อกี้อันนี้อย่างเดียวก็คุ้มแล้วขับรถมา อร่อยมาก
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยหิวไหม
หิว
<laughs> หอยลายเนื้อปูปกติหอยลายอย่างเดียวก็น่ากินแล้วนะแต่คุณดูหอยลายของเชฟดิไอ้เหี้ยตัวใหญ่แบบ มึงจะตัวใหญ่เท่าช้อนอ่ะดูดิหอยลายอ่ะ วัตถุดิบเขาใช้ของดีนะแต่ว่าอย่างที่บอกนะอย่างอส่วนมีหมูมะนาวมี แต่ว่าถ้าคุณกินจะกินข้าวอบอย่างเงี้ยไม่มีนะต้องสั่งล่วงหน้าอย่างอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเราถามเชฟก่อนนะว่ามีเปล่าหอยลายเป้งๆปูแล้วก็ซอส โอ้โห มีแต่คำว่าโอ้โหให้อะอร่อยจริงอร่อยแบบอร่อยเลยอะตอนนี้เชฟก็ยังเดินงุ่นง่านอยู่นะคือเขายุ่งมากนะ มาขอกินหอยลายกับข้าวอบได้ไหม คอมโบไปเลย
happy
อร่อยมากอันนี้อร่อยมากเลย <laughs> อันนี้อร่อยมากนี่ก็อร่อยมาก
อันไหนไม่อร่อย
ยังหาไม่เจอ <laughs> นี่เดี๋ยวจะกินมัดน้ำไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
อ้าวตอนแรกจะเบิ้ลเลยนะบอกใจเย็นๆอย่าวู่วาม
ไม่ก็เมื่อกี้สั่งให้ที่บ้านที่หมดหมดเลยเนี่ย <laughs> หมูมะนาวนี่หมดอันแรกเลยอ่ะอย่าพูดวามใช่ไหม
อ่า
คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดจะมาอยากกินไอ้พวกนี้มีหมดไหมเชฟ
อะไรครับ
ไอ้พวกนี้ไม่ต้องจองใช่ไหมครับ
ไม่ต้องจองวันนี้หมดครับ
มีข้าวอบกับราดหน้าที่ต้องจองคือเป็นเมนูจาก Chef's Table แกนะเชฟจะมาทำให้เองเลยใช่ครับราดหน้ารอราดหน้าอยู่
ได้ ได้
<laughs> ชิมให้ดูอีกคำหนึ่ง ระหว่างรอราดหน้า จริงๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของเขานะเติบโตคู่มากับเขาเลยก็คือเป็ดพะโล้นะแต่ร้านเขาชื่ออะไรรู้ไหมเลิศทิพย์ปูไข่ดอง ซึ่งผมไม่กินของดองนะก็เลยจะไม่เทให้ดูแล้วกันเดี๋ยวให้ตากล้องชิมให้ดูแล้วกันปูไข่ดองนี่ ดูเป็ดดิชิ้นเท่านี้ ชิ้นใหญ่ไปเปล่าวะ
ลองเนี่ยลองชิมดิ
ไม่เป็นไรอะ ใส่เลยนะนี่เลยนะกินแม่งทั้งอันนี้แหละไปครับ เข้าทางไหนดีวะไอ้เหี้ย นุ่มไม่มีสาบน้ำหอมมาดูทำราดหน้าดีกว่าผมโดนไล่มาดูเชฟทำราดหน้าไปมาแล้ววันนี้ครับสวัสดีครับเชฟกิ๊กวันนี้เป็นทางการเพราะว่าไม่ได้คุยกันเลยว่าแกยุ่งมากร้านคนเยอะมาก
สวัสดีครับ
อันนี้นี่ราดหน้า ดูวิธีการผัดเส้นเชฟรู้ไหมว่าผมโดนไล่มาหาเชฟ
เอาละฮะทำไมฮะ
โดนพี่เทพไล่มาหา
นึกว่าไล่มากินเหล้าด้วย
แต่นั้นก็มีส่วน พี่พงเทพนะที่เป็นดาราที่พี่ตอสอ่ะเขาบอกผมว่าราดหน้ามึงนี่นะมันธรรมดาสุดๆเลยว่ะเป้ บอกว่าให้มากินของเชฟกิ๊กสักที
เหรอ
จะได้เก่งขึ้นโอ้โหนี่โดนไล่มาหาอาจารย์นะเนี่ยวันนี้มาแอบดูเชฟดีกว่าผมจะดูลีลาการผัดเส้นนะ
เหรอ
มาดูใกล้ๆเลยร้านอื่นใส่ซีอิ๊วดำนะครับ ร้านนี้ใส่ไหม
ไม่ใช่ครับผม
ถึงว่าใส่ฮาเลยร้านนี้นี่มาจากฝีมือนะครับดูเส้นก็ต้องดีมากๆด้วย
ชิมๆมาเลย ถูกต้องเส้นนี้มันจะเป็นเส้นผัดเนาะไอตัวแป้งข้าวเหนียวมันจะเป็นใส่น้อยมาก
อ๋อครับ
ถ้าเส้นลวกข้าวเหนียวมันจะใส่เยอะมันจะเหนียว
อ๋อนี่
มันจะคนละสไตล์คนละอย่างกัน
เป็นความรู้ แล้วเส้นพวกนี้ก็จะเหมือนทนหน่อยไม่หดรวมกันใช่ไหมเชฟ
ใช่ใช่
มาจากการผัดล้วนๆนะไม่เป็นสีอิ๊วดำนะครับ โอ้น่ากินมาก เราโดนไล่หมาอาจารย์นะเราต้องเก็บเกี่ยวเขาหน่อยเก็บเกี่ยวหน่อยแอบดูหน่อยแต่ได้ข่าวว่าเชฟก็กึบกึบบ่อยเหมือนกัน
เออ เออ เห็นไหมควันนี้มันจะทำให้เส้นมันหอมเนาะ
ครับ
เขาเรียกว่าการลมควันดังนั้นความไวต้องไวมากต้องผัดตลอดเวลาไม่งั้นไม่ไหม้
ไม่งั้นก็จะติดไหม้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอ้ดูสีดิ
อันนี้จะไม่เห็นแล้วควันเริ่มเยอะแล้ว ควันมันเริ่มมารวม
โอ้นี่คือได้กลิ่นสโมกแบบสุดๆไปเลย
โอ้
วันนี้จะขอฝากตัวเป็นศิษย์เชฟหน่อย
ขนาดนั้นเลยฮะไม่กล้าครับ
ฝากตัวเป็นศิษย์ครับฝากตัวเป็นศิษย์ครับแต่บอกก่อนนะไม่ใช่ว่าคุณดุ่มด่ามมาคุณไม่ได้กินนะของเชฟกิ๊กอ่ะคุณต้องจองเท่านั้นใช่ไหมครับเชฟ
<laughs> ใช่
เดี๋ยวดูตอนทำเสร็จนะมันน่ากินมากผมบอกให้
คือซอสนี่คือเราผสมกับแป้งแล้ว
อันนี้คืออะไรครับ
ตัวซอสจะมีซอสหมด10ตัว10อย่าง
ซอส10 อย่าง
ครับผมก็
มาปั่นรวมกัน
คือแต่ละยี่ห้อมันจะมีมิติรสชาติไม่เหมือนกันเนาะ เราก็ต้องมาปรุงใหม่เอาซอสทุกๆตัวมารวมกัน
อ๋อ
กลายเป็นซอสนี้หมักไว้6
เพื่อ
เดือน6 เดือนถึงเอามาใช้มันถึงจะมีกลิ่นหอม
ไม่บูดเหรอ
ซอสบูดเนี่ยพี่
<laughs> อ๋อแล้วใส่แป้งลงไปเลยเหรอไม่ได้แป้งมาใส่ทีหลัง
ไม่ หมักแต่ละซอสแค่แป้งใส่ทีหลังสุด
อ๋ออ๋อครับ
ใช่ครับผม
อันนี้คือมีเต้าจงเต้าเจี้ยวไหม
ไม่มีเต้าเจี้ยวเราผัดแยก
อ๋อเป็น ที่นี่คือเป็นซอสเหมือนพวกซอสหอยพวกอันนี้อย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ใช่คือทุกอย่างรวมนี้หมดแล้ว
เราว่าจะมาแอบดูหน่อยไม่ได้ดูแล้วทีนี้
ไม่ได้ มันต้องทำ6 เดือนมันหมักทำเสร็จปุ๊บต้องทิ้งไว้6
<laughs>
เดือนถึงเอามาใช้
นานจริงนี่แล้วถ้าเกิดซอสหมดทำไงเนี่ย
ครับ ซอสหมดก็เลิกขาย
เพราะเรา6 เดือน <laughs> เอามาดูมาแอบดูหน่อยเร็วคือจริงๆแล้วที่อย่างน้ำซุปนี่เป็นไงครับเชฟ
อ่ะ น้ำซุปก็เป็นซุปไก่ธรรมดาครับ
อ๋อไม่
basic เลย basic
ต้องเลยเพราะว่าซอสนี้มันโหดแล้ว
หมดแล้วครับจริงเรามีซุปอีกซุปหนึ่งอยู่ด้านหลังไปดูไหม
ซุปที่เอาไว้ทำ
เดี๋ยวพา จริงๆเอาไปทำด้านหน้าก็ได้นี่จะอร่อยขึ้นไปอีกพาไปดูไหมครับมาเดี๋ยวพาไปดูเจาะข้างหลัง
หรอ ไปสิโอ้ยนี่
นี่คือเครื่องเคียง
เครื่องเคียงที่เอาไว้ใส่บนราดหน้านะ
ใช่
นี่ปลาหิมะ
ใช่
โอ้โหนี่ secret ของจริง
ใช่นี่คือซุปที่เดี๋ยวจะทำราดหน้าให้แล้วกันปกตินี้จะใช้ใส่ใน chef's table ครับผมอันนี้คือเคี่ยว 3 วัน
นี่คือเป็น
3 คืนครับ
3 วัน 3 คืนเชฟบอกว่าปกติไม่ได้เอามาทำราดหน้าเพราะว่า
ใช่ใช่ ใช่
วัตถุดิบในนี้มันแพงมาก
ใช่ใช่
ใช้เฉพาะทำเป็นหัวซุปใช่ไหม
ใช่ทำเป็นหัวซุปที่เสิร์ฟใน chef's table
เท่านั้น
ใช่
แล้วมันกี่วันถึงได้เชฟปกติ
3 วันครับผม2 วันจริงๆดูที่ของด้วย ดูไฟดูอะไรด้วยต้องดูองค์ประกอบ
โอ้โหดูดินี่คือแบบ
สีมันสีแบบ
สีคือเหมือนพวกซุปไอซุปญี่ปุ่นน่ะใช่ไหมครับที่มันเคี่ยวกันแบบ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เหมือนซุปราเมงใช่ประมาณนั้น
พูดตรงๆเลยนะกรดยูริกเยอะด้วยกินไปพรุ่งนี้เดินไม่ได้แล้วเนี่ย
อ่ะอันนี้กินอันนี้กินปุ๊บเข้าโรงพยาบาลเลย
<laughs> เพราะมันไขกระดูกน่าจะเป็นแบบโคตรเยอะใช่ไหมเชฟ
ถูก
โอ้โหนี่โชคดีนะได้กินหัวซุปด้วยซึ่งปกติเชฟจะไม่ได้ใส่นะคุณใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อันนี้อยู่ใน chef's table แต่จริงๆแล้วแค่ใส่น้ำสต๊อกไก่ธรรมดาก็อร่อยแล้ว
เพราะว่าเชฟมีซอสที่ประจำตัวอยู่ที่ทำอ๋อนี่ไงเรารู้แล้วทำไมพี่เทพไล่เรามาเข้าใจแล้วครับ
ใช่ ถูก อ่า
<laughs> เข้าใจแล้วครับ
<laughs> สี
โอ้ยอย่างนี้มาก็ทำไม่เหมือนเราอย่างเงี้ย <laughs> แต่ละอย่างโอ้โห
มันหลายขั้นตอนเลยนะ
แต่ละอย่างโอ้แต่แค่กลิ่นเต้าเจี้ยวก็หอมมากแล้วอะ
ใช่
แต่เชฟนี่คือโตมากับร้านนี้เลยใช่ไหมครับเชฟ
ใช่
แล้วไอ้พวกต้มอย่างนี้คือหมายถึงว่าเราพอน้ำลดปุ๊บเติมน้ำไหมครับเชฟ
ต้องดูจังหวะเติม
เติมเรื่อยๆ2 วันเลย
เพราะจริงมันจะแห้งมันจะไหม้เนาะไม่เติมก็ต้องคอยเช็คไปลองทำดูนะครับ
อ๋อครับ เดี๋ยวจะลองอยู่เชฟเดี๋ยวจะโทรปรึกษาแบบว่าเชฟกิ๊กครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะออกเมนูที่ร้านราดหน้าจักรพรรดิอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ได้ <laughs> เอออันนี้เป็นเนื้อสันหมัก
อ๋อนี่ใส่เนื้อด้วย
เนื้อสันหมัก ดูนะสีแค่นี้ก็เข้มข้นเลยไหม
คือน้ำนี่ก็
นี่ยังไม่ได้ปรุงเลยนะ
น้ำนี้ก็ตีพูดจริงถ้าตีแป้งไปก็กินได้แล้วเนี่ย
ยังไม่ปรุงเลยนะหนักกันหนึ่ง
อ๋อ
โรตีช่วยโรตีช่วย
คือผสมแป้งมาในซอสเลย
ถูกต้องแค่นี้เอง
ไม่ต้องมานั่งปรุงให้เสียเวลา
ไม่ต้องแล้วแม่ดู
แล้วก็รสชาติก็จะนิ่งด้วยใช่ไหมเชฟ
ถูกรสชาติมันจะเป็นแบบว่า standard เลย
น่ากินมากอ่ะแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยมาก็ไม่ได้เลย
เหมือนว่าจะได้อะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเอาแต่ว่าคือได้เคล็ดลับเดี๋ยวจะไปลองสืบดูว่าเชฟใช้ซอสอะไรบ้างอะไรเงี้ยต้มน้ำซุปใช้อะไรบ้างอย่างเงี้ยนะแต่บอกแล้วอาหารจีนน่ะมันเหมือนจะเฮ้ยหันทำแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่จริงนะเตรียมของกันเป็นหลายวัน
เออ ใช่ ใช่ โอ้มันต้องเตรียมของล่วงหน้าก่อน
ใช่ครับคือเหมือนถึงว่าเขาใส่ใจมาก่อนแล้วก่อนที่จะมาฟู่เดียวจบเนี่ยนี่เชฟใส่ไข่ด้วยครับ
ใส่ไข่ด้วยครับให้มันนัว
ใส่ไข่ขาวอย่างเดียวหรือว่าไข่แดง
ไข่แดงครับ
อ๋อไข่แดงเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
<laughs> มาแล้วครับโอ้โหดูดิ นี่เขาเรียกมีชื่อไหมครับเชฟ
ชื่อดั้งเดิมก็คือราดหน้าจักรพรรดิครับผมอันนี้
ร้านเดิมคือร้านหน้าจักรพรรดิ
ใช่
แต่ว่า
ไม่ดั้งเดิมก็คือ
มีเวอร์ชันใหม่
ไม่มี
อ้าว นึกว่ามีไม่ใช่ไม่มี
สับขาหลอกสับขาหลอกชื่อเดียวชื่อเดียวราดหน้าจักรพรรดิก็ใส่แบบของระดับจักรพรรดิกิน
อ๋อโอเคครับ น่ากินมาก อ๋อวันนี้นะคือเราจะได้เป็นจักรพรรดิ
เออ ดูฉากเลยฮะทองทองมากเลยฮะข้างหลัง
เอาเมื่อกี้ย้ายโต๊ะนิดนึงนะพอดีโอ้ตอนแรกคนเยอะมาก
อันนี้ไปละไล่หมดละ
คือมาถึงเนี่ย เชฟตอนนี้เชฟไล่กันหมดแล้วนะเล่นกินเสร็จหมดแล้วความพิเศษมันคือเมื่อกี้เราเห็นความพิเศษหมดแล้ว
ไม่ใช่ ใช่
จริงๆผมขอคือแบบเห็นแล้วคือแบบ
ได
จ้ริงๆโดนไล่มากินนะเนี่ยพูดตรงๆ
อ๋อเหรอ
ก็เมื่อกี้เล่าแล้วโดนไล่มากินเนี่ยพี่เทพอะเดี๋ยวขอชิมน้ำก่อนนะ
เออ ได้ได้ได้
โอ้โหดูดิไม่ต้องอธิบายแล้วนะว่ามันเป็นยังไงนะเพราะเมื่อกี้เชฟอธิบายไปแล้วนะดูน้ำครับเชฟกินด้วยกันไหม
อืม เห็นแล้วเบื่อแล้ว เห็นแล้วเบื่อแล้ว
กลิ่นลมควันขึ้นมาก่อนเลย
ใช่
กลิ่นควันกลิ่นแบบกลิ่น
ใช่สโมก
วอก
เพราะจริงๆตอนที่เราผัดเต้าเจี้ยวมันก็จะมีควันมันจะอยู่ในทุกอนูทั้งน้ำทั้งเส้นเลย
ใช่ครับ รสชาติเนี่ยมันออกนัว
ใช่
ไม่มีอะไรโดดขึ้นมาเลยคือมันเป็นเหมือนน้ำซุปที่มันแบบกลมกล่อมอ่ะ
อ่าฮะกระลมไปหมด ใช่
เค็มตบกบหวาน
อ่าฮะ
หวานน้อยแต่ว่าแบบรสชาตินัวเขาเรียก
อ่าฮะ อืม เพราะมันด้วยไขกระดูกด้วยมันทำให้แบบรสชาติมันยิ่งกลมอีกใช่
อื้อหือ มันนัวหมดเลยเชฟ
<laughs>
ใส่ชูรสไหมเชฟ
อะไรฮะ
ใส่ชูรสไหม <laughs> นิดนึง
อาหารจีนมันต้องใส่นิดนึงเออ
เนี่ยตักให้เจอเส้นหน่อยโหคือพูดตรงว่าเครื่องมันเยอะเกินตักไม่เจออะไรเลย
เนี่ยอะไรนะตักให้เครื่องแน่น นี่เส้นกับเนื้อเนี่ยอ่ะลอง
เส้นกับเนื้อคือเนื้อกับเส้นนี่มองไม่ออกเลยอะสีเหมือนกันเลย
ใช่เพราะเราผัดเส้นจนแบบจนน้ำตาลเลย
โอ้โหคือน่ากินแบบมาเพราะจานนี้ผมบอกให้
นะฮะมืออย่าสั่นมืออย่าสั่น
สั่น
อะไร
นานๆนานทีได้กระทบไหล่กับเชฟระดับประเทศ
อะไร โอ้โห
ผมนี่ขอฝากตัวเป็นศิษย์นะครับ
ไม่ปากอะไรนี้ มือฉมังกัน
กินเหล้านะไม่ได้ทำกับข้าว
อะไร
<laughs> ไปครับลองดูเนื้อใคร
เออ เป็นไงกลิ่นควันมันแบบเป็นปุ๊บขึ้นมาเลยอะ ในเส้นในอะไร อะไรฮะ
เข้าใจแล้วครับที่โดนไล่มา ผมคงต้องฝึกฝีมืออีกสักพักครับเชฟ
โอ้ยวันเดียวก็ได้แล้วเนี่ย
แหม อร่อยมากอะ
อืม
แต่กินทุกวันก็ไม่ได้อีก
เกา
เกาขึ้นอีกนี่แต่ผมอะคือผมเป็นคนชอบกินปลาหิมะนะ
เออ เนี่ยลองกินกับตัวซอสเนี่ยคือแบบมันเข้าที่สุดเข้าที่สุดจริงๆเขาบอกมันเข้าที่สุด
จริงเหรอ เนี่ยกินของแตะเป่าฮื้อมันหน่อย
แปะมาหน่อยแปะมาหน่อย
ผักเรามายุ่งอยู่แล้วนะครับไม่ใช่สายเรานะครับผมเราอย่างนี้แล้ว
<laughs> เราไปใส่คีโต
โอ้แล้วเชฟ
อืม
จานนี้เท่าไหร่ครับเชฟ
จานนี้8,900 บาท
ไม่แพงนะดูคุณดูเครื่องเขาด้วย
มีปลาหิมะปลาหิมะก็ชิ้นละเกือบ7 ขีดแล้ว ใช่ไหมอืม
เหมือนกินเจียวน้ำแดงอะแต่ไม่ใช่
ใช่ใช่
อร่อย
อ่าฮะ
ปลาหิมะดีมาทุกอย่างดีหมด
ปลาหิมะมันจะกรอบนอกนุ่มในเนาะแล้วก็กินกับน้ำราดหน้ามันจะมีความแบบ ฉ่ำๆอะไรเงี้ย
แล้วความนุ่มของปลาหิมะมันแบบแฟตมันเยอะมันก็เลยแบบ
ใช่แตกในปากอีกเออ
ฉ่ำเต็มปากใช่ <laughs> จากในปากเริ่มไม่ดีแล้ว
<laughs>
<laughs> ขอให้คุณลองมาชิมดูกันนะ
อ่าฮะ
วันนี้ผมโดนแบบพี่เอแทนกับพี่เทพไล่มาบอกว่า
อ่าฮะ
ฝีมือเองยังไม่ถึงไปหาอาจารย์
<laughs> อาจารย์
ไปฝากตัวเป็นศิษย์ซะ
เออ
อร่อยไม่รู้คืออยากกินตลอดอะ <laughs> แล้วราดหน้านี่คือมีขายที่ไหนบ้างครับเชฟ
<laughs> ก
ทุกสาขาเลยไหมครับถ้าเกิดจอง
็ ทุกสาขาใช่ก็ต้องจองแต่ว่าเดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนนี้จะไปออกบูธที่พารากอนเดือนหนึ่งตามไปกินได้ ถ้าอยากไป <laughs> ถ้าออกหรือยัง
จานเท่าไหร่ครับ
<laughs> ไม่ร้านน้ำที่นู่นก็เริ่มต้นแค่180 บาทเองร้านน้ำหมูใช่
จริงเหรอเราจะได้รสชาติแบบนี้ไหม
แบบนี้เลยน้ำนี้เลย
จริงเหรอ
จริง180 บาทก็เริ่มต้นที่หมูเนื้อก็280แต่ถ้าใครอยากกินซีฟู้ดก็แล้วแต่ add เข้าไป
ได้
ใช่
คือจริงๆนะกินน้ำเปล่าๆ
ก็อร่อยแล้ว
ว่าอร่อยแล้วนะแล้วพอไปเจอเส้นใช่ป่ะคือพีคเลยอะ
<laughs> กับเส้นอ่ะเออใช่พอเจอเส้นมันจะเปลี่ยนรสชาติอีกรสหนึ่ง
แล้วทำไมไม่รู้ว่าทำไมเส้นมันถึงมีรสชาติ
ไอตัวกระทะแล้วก็การผัดเนาะควันมันจะทำให้มิติรสชาติมันมีมากขึ้นควันมันตัวที่เราทำให้มันซับซ้อนขึ้น
มันวิ่งอ่ะ
ใช่มันวิ่งใช่
มันวิ่งเลยนะเนี่ย <laughs> เรียกมันวิ่งอ่ะ
เออนะ วิ่งในปากเลยเหรอฮะ
วิ่งเลยเลย ตัวอะไรวะเนี่ยกูกินอะไรเข้าไปวะเนี่ย แล้วดูเนื้อปูดูปูนี่คือแบบถ้าเกิด
อันนี้ช้อนไม่ได้ใหญ่อันนี้ช้อนใหญ่กว่าช้อนข้าวนะ
นี่ช้อนธรรมดาเนื้อปูไซส์นี้นะผมพูดตรงผมเคยซื้อนะถ้าเกิดเป็นแบบกระป๋องนี่
เออ
4,000 นะ
แพง5,000ก็ยังมีบางเจ้าบางทีอ่ะใช่
ใช่ ที่นี่เชฟซื้อเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณนะครับสี่ประมาณ4,000 4,000 ใช่
เนี่ยไม่บอก 4,000 นะเพราะไซส์นี้ไงก็ 4,000 นี่แล้วก็มีหมูกรอบถูกใจเด็กอ้วนสุดๆเฮ้ยแต่ว่าไปไปมาจากที่ผมอะเวลากินราดหน้าผมจะไม่ค่อยกินเส้นนะ
ใช่ อืม เอออันนี้กินเส้นมันอร่อย
แต่ว่าอันนี้เวลากินเส้นแล้วมันอร่อย
มันเขาเรียกว่า มันจะมีมิติรสชาติเนี่ยเวลาไปใส่ตัวน้ำเข้าไป
ดูปูดิ ใช่ครับ ปูโคตรสดไม่แล้วเดี๋ยวจริงๆวันนี้ว่าจะเอาสูตรเชฟแต่ว่า
อ่า
เดี๋ยวไม่น่าทันแล้วเดี๋ยวจริงๆผมขอเชิญเชฟไปที่ร้านได้ไหม
อ่า ได้ได้ได้
ถ้าเกิดเชฟว่างนะ
เอาไปผัดให้ที่ร้านแล้วกัน
แบบว่าให้ไปอยู่ใน channel ผมได้ไหม
อ่าได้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 
คือจริงๆเนี่ยผมอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังขำๆคือผมเชฟกิ๊กค้าผมอยากไปกินครับเชฟกิ๊กว่าเดี๋ยวดูก่อนนะแล้วส่งตารางมาให้ดูเย็ดเป็ด
อ่า ไม่ว่า
เฮียกูจองได้ก็บุญแล้วเนี่ยนึกวันนี้
<laughs>
<laughs> อร่อยจริงเชฟวันนี้ขอบคุณมากเลยแต่ว่าเชฟฝากร้านนิดนึงได้ไหมครับเดี๋ยววิธีการจองด้วยเผื่อคนอยากมากินอะไรเงี้ย
ครับผมขอบคุณครับ ได้ ใช่ก็เลิศทิพย์นะครับก็เข้าไปที่เพจก็ได้นะครับเลิศทิพย์วังหินนะครับก็พิมพ์ภาษาอังกฤษเลย
ได้ครับเชฟ
LERDTIP
เดี๋ยวขึ้นให้ปิ้ง
เดี๋ยวขึ้นได้ข้างล่าง
ครับ
แล้วก็ IG ก็เลิศทิพย์เหมือนกันนะผมหรือว่าจะเข้าไปที่
ครับแล้วเวลาจอง
LINE แอดก็ได้ก็เดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่าง
อ๋อก็คือจองผ่านช่องทางนี้ได้หมดเลย
ได้เลยครับจองได้เลยนะครับ
ได้ครับผมบอกเลยรีบๆจองนะเพราะว่าผมจองนี่ขนาดผมก็เดือนหนึ่ง
ใช่
กว่าจะได้กินนะครับรอคอยมาก
ตอนแรกอีกวันหนึ่งไม่ได้ก็ต้องเลื่อน
ใช่แล้วพอเกิดมาที่นี่นะสำหรับผมนะผมจะให้ระดับอันดับหนึ่งผมให้ราดหน้าเลย
ใช่ เออ
คือไม่เคยกินเส้นที่มันหอมขนาดนี้นะแล้วก็น้ำที่นัวขนาดนี้
เออ เออ
แล้วก็แน่นอนในใจอ่ะคือชอบอันนี้มานานแล้วเด็กอ้วนเนี่ยมันชอบทุกคนแหละ
หมูมะนาวอ่า อ่าอ่า
คือมันเป็นแบบเอาคอหมูมาทอดอ่ะแล้วก็ราดซีฟู้ดนะ
อ่าอ่า ซีฟู้ดใช่
แต่ว่าวันนี้ประทับใจก็คือนี่เลยอ่ะคือไม่เคยกิน
หอยลาย หอยลายเนื้อปูที่มันมิติรสชาติเป็นอย่างเงี้ยมันจะมีกลิ่นควันในเนี้ยเห็นไหมมันไม่เหมือนหอยลายทั่วไปที่ไม่มีควัน
คือมัน คือ ใช่ คือหอยลายเขาตัวใหญ่แล้วนะ
อ่าฮะ
แล้วพอมาเจอเนื้อปูนุ่มๆอ่ะแล้วซอสมันคือซีฟู้ดถ้ามันออกหวานหน่อยมันจะแบบ
ใช่
โคตรดีแต่อส่วนดีมาก
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
คือผมเนี่ยที่ร้านผมอ่ะยังเหนียวกว่านี้เยอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมจะเดี๋ยวผมจะปรับให้เป็นเท่านี้แหละ
<laughs> เห็นไหมได้แล้ว
มาขโมยสูตร ไม่แล้วราคานะเขาไม่ได้แบบเฮ้ยมา 8,900 ไม่ใช่นะอาหารเขาเริ่มต้น150 120ก็มีคือไม่ใช่ว่า
ใช่ เออใช่ใช่ ตามสั่งถ้าคุณสั่งซีฟู้ดก็ตามราคาไปแต่ถ้าสั่งผักเผือกก็จานละ80ก็มีใช่
ใช่คือไม่ใช่ว่า ใช่คือไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยต้องมี8ไม่ใช่นะคุยเยอะแล้วคอแห้งนะ
ถูกต้อง เอาละอ่ะขอให้แล้วดื่มน้ำหน่อย
<laughs> วันนี้ขอบคุณเชฟกิ๊กมากเลยให้ความรู้แล้วก็ให้อะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวจะแอบเดี๋ยวผมจะขโมยเรื่อยๆนะคนนี้เขาเก่งนะเดี๋ยวผมขโมยเข้าไปหาที่ให้เรานะให้ทุกเพจนะ
ครับผม ได้ได้ ได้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 
เชฟกิ๊กขอสักสูตรสองสูตรนะโอเคนะ
ได้เลยครับเดี๋ยวไปทำให้
ให้สร้างอาชีพเลยนะ
ที่ร้านครับ
ได้ไม่แน่ถ้าเชฟไม่ว่าผมมาที่นี่ก็ได้
ได้ได้ได้
<laughs> คือไงก็จะเอาสูตรให้พวกคุณนะครับเนี่ย
<laughs> เออ
เชฟกิ๊กให้หน่อยนะ
ได้เลยครับ
ครับเชฟขออนุญาตครับเดี๋ยวผมกินผมไม่หมดแก้วเลยนะ
เออเชิญครับ โอเคครับโอ้โหหมดเลยอะน้ำชานะ
ไปครับ อย่าเก๊กฮวย
อ๋อโอเค
อย่าแผ่วครับอย่าแผ่ว ใช่ ขายให้ซื้อแก้วไซส์นี้มา
<laughs>
โอเคครับคือวันนี้จริงๆอ่ะตอนแรกจะมีแจกสูตรด้วยแต่ว่ามันคลิปมันยาวแล้วเพราะว่าไปเอาสูตรนี้มาเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะ
ได้ได้
เชฟกิ๊กสัญญานะครับนี่ขอฝากตัวเป็นศิษย์ครับผมโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์
สัญญาสัญญา ได้
subscribe ด้วยครับขอบคุณเชฟกิ๊กมากเลยครับขอบคุณมากเลยัครับเลิศทิพย์วังหินนะครับมากินเลยผมการันตีเลย
ขอบคุณคร บ
ถ้าเกิดคนที่เด็กอ้วนชอบกินไทยจีนนะประทับใจแน่นอนโอเค พอแล้วปิดได้แล้ว